สวัสดีครับ ปุ๊กป๋อง channel ครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามและก็สวัสดี ท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูปุ๊กป๋อง channel ครับผม คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูเอ่อเอื้องสายเนสเตอร์เชียงใหม่ดีกว่าครับ อันนี้ผมได้มาครับ ยังไม่ออกดอกครับ ช่วงที่ออกดอกก็น่าจะเป็นช่วงเดือนมกราคมครับ ก็น่าจะเริ่มทิ้งใบสักประมาณ เดือน ธันวาครับผม แล้วก็จะมาออกดอกก็ตอน ช่วงเดือนมกราถึงกุมภาครับผม เอื้องสายเนสเตอร์ครับเชียงใหม่ครับ ดอกเขาบอกว่ากลิ่นหอมมากครับผม กลิ่นหอมสุดๆหอมจับใจครับ ดอกเป็นสีม่วงนะครับ ดอกจะคล้ายๆ เอ่อ เอ่อเอื้องสายฟิลิปปินส์หรือว่าผสมไปด้วยเอ่อ อืมอะไรเดีย เท่าที่ผมเห็นมา ก็น่าจะเป็น เอื้องสายน้ำผึ้งลาวครับ จะออกคล้ายๆผสมกันครับ แต่ว่าเขามีกลิ่นหอมนะครับ นะฮะ ลำต้นลำกล้วยสวยมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอให้ออกดอกครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูครับ ก่อนอื่นผมพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกดีกว่า ถ้าได้มาลักษณะนี้ครับ มาดูวิธีการปลูกดีกว่า ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนครับแป๊บหนึ่ง อ่านี่ครับ อ่าลักษณะนี้ครับที่ผมได้มาครับผม เอื้องสายเนสเตอร์เชียงใหม่ครับ จะปลูกอย่างนี้ก็ได้ครับไม่ต้องเอาเพราะว่ามันประหยัดต้นทุนครับผมเขาเอา เนี่ยตรงนี้จะเป็นพลาสติกครับแล้วก็มัดด้วยลวด ท่านผู้ชมเห็นลวดไหม เพราะว่าจะได้ประหยัดต้นทุนครับ ทางสวนที่เขา ปลูก เขาบอกว่าแต่ที่จริงอ่ะผมไม่อยากจะดึงออกนะ แต่คนขายเขาบอก ให้ดึงออกดีกว่าครับ ผมเสียดายรากตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ นี่ นี่จะออกเขียวๆไปปลายผมเสียดายครับ แต่เขาบอกว่าถ้าไม่ออกมันจะล้าง ก็ต้องดึงออกครับท่านผู้ชม เสียดายเนาะ อ่ะดึงออกเลย มันจะโตช้าครับเขาว่างั้น ขออนุญาตดึงออกครับ โอ้แน่นเหมือนกันหรือว่าพลังผมน้อยก็ไม่รู้ เขาบอกว่าดึงออกไปเลยอย่าไปเสียดายรากครับ เดี๋ยวรากเขาจะ ออกมาใหม่ นี่ เนี่ยก็เป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็เอาไว้ใช้งานต่อครับเห็นรากเขียวไหมครับท่านผู้ชม เป็นลักษณะนี้ จะตัดดีหรือว่าไม่ตัดดีผม ผมไม่ตัดดีกว่าครับ อืม จะได้ลักษณะนี้ครับ ส่วนวิธีการปลูกครับ มาอุปกรณ์ก็มี กระถาง เป็นรูๆอย่างนี้ครับแล้วก็มีถ่าน ถ่านนี่ตัวสำคัญนะครับป้องกันเชื้อราได้ด้วย แล้วก็เป็นมะพร้าวสับครับอยู่ข้างๆนี่คือมะพร้าวสับครับ ถ้าจะให้ดีแช่น้ำไว้คืนหนึ่งก็จะดีมากเลยครับ อ่าเรามาดูวิธีการปลูก อ่า เอื้องสายเนสเตอร์เชียงใหม่ครับ ลำต้นลำกล้วยเขาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับท่านผู้ชม ก็ ขอวางก่อนนะครับ เอามะพร้าวสับลงเลย พอแค่นี้ผมต้องการไม่ให้มะพร้าวสับเยอะครับ การรากเน่าครับ ยังไงเราก็ต้องให้ปุ๋ยให้น้ำเขาอยู่แล้วครับ ถ้าผมจะวางลักษณะนี้จะดีไหม เขาบอกห้ามห้ามวางนี้นะครับ ให้วางตรงๆไปเลย นี่ นี่ให้วางตรงๆไปเลยครับท่านผู้ชม วางตรงๆแล้วมันจะอยู่ไหมเนาะ วางตรงคงไม่ได้ครับท่านผู้ชมต้องหาอะไรมัดรากดีกว่า แป๊บหนึ่งครับ หาอุปกรณ์ก่อนครับท่านผู้ชม อืมได้มาแล้วอุปกรณ์ เชือกฟางนี่แหละครับ เดี๋ยวลำต้นหักนะครับต้องต้องระวังหน่อยครับท่านผู้ชม ตอนที่เราปลูกนี่ต้องระวังนิดนึง เขาบอกให้วางตรงๆครับ กันไม่ให้ลำต้นลำกล้วยเขาหักลำต้นเขาหักเอาง่ายๆคือลำต้นแหละครับ มัดลงเลย มัดให้อยู่ อืมแค่นี้ก็น่าจะอยู่แล้วนะครับ มัดเลย อืม กรรไกรอันแสนคม อืมเรียบร้อยครับท่านผู้ชม แต่ว่าไอ้รากขาวๆนี้ จะทำไงดีครับจะปล่อย จะปล่อยหรือจะตัด ผมว่าปล่อยไว้ดีกว่า เสียดายรากเขา แต่ถ้าเกิดปล่อยไว้รากเขาจะ อืม เดี๋ยวปล่อยไว้ดีกว่าท่านผู้ชม อืมเอาเป็นว่าแค่นี้ครับ ส่วนปุ๋ยที่ให้ครับผม สำคัญสำคัญ ถ้าเป็นผมผมก็จะให้ปุ๋ย ฮอร์โมนไข่แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดครับ หรือว่าออสโมโคสแต่ว่าที่เขาให้มาเขาแนะนำมาครับ อันนี้ปุ๋ยคอกครับ เขาให้ใส่ปุ๋ยคอกนะครับผมใส่ไปเลยนะ ปุ๋ยขี้วัวครับผมนี่ นะครับ แต่ถ้าท่านท่านผู้ชม ซื้อตามท้องตลาดผมแนะนำให้แช่ก่อนสักประมาณคืนหนึ่งนะครับเพราะว่า ไอ้ปุ๋ยคอกนี่มันร้อนครับแต่นี่ลักษณะนี้ปุ๋ยคอก เขากินหญ้าโดยตรงครับไม่ได้กินลำ อันนี้ขอเข้ามาเขาให้มา จับขี้ไว้ อ่ะใส่ไม่ต้องมากครับ อืม เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม พอเสร็จแล้วก็แฝนดีกว่า อ่าเสร็จแล้วครับเป็นจะเป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยคอกไปด้วยเห็นไหมครับท่านผู้ชมว่างๆเดี๋ยวโดนน้ำโดนอะไรเดี๋ยวเขาก็ซึมเข้าไปในรากเขาครับนี่ ถ่านนะครับรองก้นก่อนแล้วก็มีมะพร้าวสับครับ ผมจะไม่ค่อยเน้นมะพร้าวสับมากเท่าไหร่ครับผมกลัวว่า รากเขาจะเน่าครับผมเจอฝนหนักๆรากเน่าครับ เพราะว่ายังไงผมก็ให้น้ำเขาสม่ำเสมออยู่แล้ว เอื้องสายเนสเตอร์หรือ เอื้องสายเนสเตอร์เชียงใหม่ครับวิธีการปลูกนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าถ้าใส่ปุ๋ยคอกแล้วมันจะงามมากครับ พอถึงพอถึงเดือน ธันวาผมก็จะงดน้ำครับ ก็จะให้ปุ๋ยเร่งดอกบ้าง แล้วก็งดเลยครับงดน้ำ หรือเราจะเลี้ยงเอาลำต้นก็ได้ครับ เราก็รดน้ำสม่ำเสมอเดี๋ยวก็ไม่ออกดอกครับเขาก็จะ ออกเป็นลำต้นแทนถ้าเราอยากจะได้ ต้นเยอะๆครับ ต้นที่ อยากได้ต้นที่ ปริมาณมากกว่านี้ครับผมก็ไม่ให้ออกดอกครับ อ่าเป็นนั้นว่าจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยครับจากคลิปนี้ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็ท่านๆที่เพิ่งเข้ามาดูก็กด ติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ปุ๊กป๋อง Channel ครับ โชคดีมีความสุขครับ ปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย อ่าผมปลูกใหม่ๆลืมบอกว่า เอาไว้ในร่มก่อนครับสักประมาณสองวันค่อยเอาออกแดดนะครับเอาออก ออกแดดหรือว่าออกอ่าโรงเรือนครับ อันนี้เป็น เอื้องสายน้ำผึ้งลาวครับท่านผู้ชม นี่สวยมาก แข็งแรง รอให้ออกดอกครับ เอื้องสายน้ำผึ้งลาวนะครับ ส่วนที่เห็นข้างๆนี้กระถางเดียวกันครับ เป็นเอื้องสายฟิลิปปินส์ครับ นี่ อันนี้ก็เอื้องสายฟิลิปปินส์ครับ ผมทดลองใส่ขี้วัวก็โอเคนะครับเห็นขี้วัวไหมครับ เอามุมนี้ดีกว่า ใกล้แล้วครับอีกนิดนึงผมก็จะ งดน้ำครับแต่ช่วงนี้เจอฝนทุกวัน จะออกดอกให้ไหมเนี่ย แต่ก็พยายามงดน้ำอะครับ ส่วนข้างในนั้นเป็น เป็นแคทยาครับ อ่า ไม่ค่อยได้เห็น อ่าบานแล้วครับ ออกดอกแล้ว เริ่มบานแล้วครับ มีกลิ่นหอมไหม ไม่น่ามีกลิ่นหอมนะครับ อันนี้ผมก็ขยายพันธุ์ก็หลายกระถางอยู่นะครับท่านผู้ชม ผมก็ขยายออกไปเรื่อยครับ นี่ฮะ นี่สังเกตไหมครับ อันนี้ก็เริ่มทิ้งใบแล้วครับ ใส่ปุ๋ยคอกครับ ส่วนที่ออกดอกนี่ก็เป็น อันนี้ตุ่มๆครับ ออนซิเดียมครับท่านผู้ชม ให้ปุ๋ยสม่ำเสมอเขาออกดอกให้เราเห็นครับ เขากวางอ่อนนี่ออกสม่ำเสมออยู่แล้วครับ ออกตลอดออกทั้งปี อ่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ